สีอ่อนเขียวอ่อนมะนาวนะคะ
เขียวมะนาวเหรอฮะ
ค่ะแล้วก็
คุณเปรี้ยวฮะ
ค่ะ
นี่มันเปรี้ยว
<laughs>
มาเลือกสีกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับมาช่วยกันนะครับ
อ่าเขียวแบบไหน
เขียวแบบไหน
ที่พี่ต้องการ
เราเอาแพนโทนขึ้นมาเลยนะครับ อ่านะครับ นี่เลย
ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้
นะมาอีกแผ่นหนึ่ง
อ
อ่า
อ่า
านะครับก็ผสมน้ำตาลอยู่นี่แสดงว่าสีนี้ชอบแล้วก็มั่นคงจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
มันคงแล้วต้องสีนี้
ก็คือว่าเขียวแล้วก็มีบวกน้ำตาลอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ผมให้เลือกสีก่อนเนี่ยเพราะว่าสีเนี่ยจะเป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่เรียกว่าประหยัด
อือฮึ
ค่ะ
นะครับแต่ให้ความรู้สึกเนี่ยที่เปลี่ยนความรู้สึกไปเลย ก็ได้สีผนังแล้วนะครับ
ครับ
มาดูฟังก์ชันการใช้งานกัน
ค่ะ
นั่นไงฟังก์ชัน
บ้าง
ได้
ครับ
นะครับ เด็กๆเนี่ยบางทีอาจจะต้องมานั่งดูทีวีบ้างอันนี้แน่นอน่นะครับ
ใช
เป็นมุมรับแขกของเขานั่นเองนะครับ
ครับพี่ตุ้ม
ออกแบบเป็นลักษณะของอันนี้เรียกว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบติดตรึงนะครับหรือว่า
ครับ
built-in นั่นเองนะครับ
ต้องครับ
ค่ะ
เป็นขนาดสองที่นะครับ
อือฮึ
ค่ะ
ใส่หมอนสีๆลงไปนะครับ จะได้สวยงามนะครับ ถัดไปนะครับ พื้นที่อาจจะเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ผมว่ามีประโยชน์ก็คือ เก้าสิบ เซนเขียนหนังสือได้
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้คนใช้แล็ปท็อปก็คือวางไว้บนโต๊ะแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับเล็กๆนะฮะ
ตัวนี้ก็ออกแบบเป็นโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะทำงานนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าที่ห้องเนี่ยมีนี่ฮวงจุ้ยด้วยนะ มีเสาอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ อือ
ใช่ค่ะ
มีมุมอยู่นิดนึง
ในห้องจะมีเสา
ฮะ อีคิวทำไงดี ตรงมุมนี้ติดอยู่ที่โต๊ะทำงานเนี่ย
เสานี่ผมว่ากรุ กรุไปเลยดีกว่าครับบิดมาหน่อยนะฮะบิดไปเลยครับ
ครับ ฮะ กุผนังไปแล้วเนี่ยตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยพี่ว่าใช้กระจกเงาช่วยหน่อย
ครับ ดีเลยครับพี่ตุ้มครับปิดปึ๊บ
นะครับไอ้ด้านหลังโซฟาเนี่ยมันจะต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความกว้างอยู่เงี้ยเหลืออยู่ประมาณสักสิบห้าเซน
ใช่ครับพี่ตุ้ม อืม ครับ
ทำยังไงดีใส่ชั้นเข้าไป
ซ่อน ใช่ครับ
นะครับใส่ชั้นตัวเดียวกันเลยเอาลามิเนตเนี่ยกรุเข้าไปนะครับมันจะได้เป็นสีเดียวกันเป็นชั้นยาวๆนะครับ
อืม ดีเลยค่ะ
ไว้วางหนังสือวางอะไรได้นะครับและด้านใต้ของที่วางอ่านหนังสือเนี่ยเราอาจจะใส่ไฟเข้าไปด้วย
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ไว้เปิดปิดไฟ
ถูกต้องครับ
เวลาเราใช้โต๊ะนะครับแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นโชว์รูมนะมาทั้งทีต้อง
ค่ะ
ต้องเอาให้เต็ม
มีที่เก็บของ
เวลาเปิดนะครับน้องๆผู้หญิงหรือว่าคนที่แบบว่าเป็นเด็กเนี่ยอาจจะเปิดได้ยากนะครับนี่นะครับผมคิดว่าใช้เจ้าตัวนี้ครับเจ้าอีแลนนะครับอุปกรณ์สำหรับตู้แขวนหน้าบานแบบเปิดของแลมนะครับจาก
อ่า
Home Decorative Product นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราเปิดคือพอได้องศาสักประมาณสามสิบองศามันจะถีบเองขึ้นไปปึ๊บแบบนี้นะครับคือเปิดให้เองเลยแล้ว
ใช่
เอา
เวลาปิดเนี่ยคือจะปิดแรงแค่ไหนมันก็จะ
เออ
soft close อยู่ดี
ค่ะ
ต่อจากนั้นนะครับเราก็มาเพิ่มความนุ่มนวลให้กับห้องตรงนี้นะครับใช้พรมชิ้นเข้าไปนะครับฟูบริเวณพื้นที่ใต้ตรงนี้นะครับก็จะทำให้ผิวสัมผัสของห้องเนี่ยนุ่มนวลมากขึ้น
ครับ อืม ครับ ถูกต้องครับพี่ตุ้มครับ
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยตัวโต๊ะกลางนะครับเลือกเป็นสองระดับอืมทำไมถึงเป็นสองระดับก็เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราใช้อ่านหนังสือแล้วก็วางระดับนี้ได้
อืม ใช่
มาดูอีกฝั่งหนึ่งได้ดีกว่านะครับเอาสี
ครับผม
ค่ะ
อะไรดีคิวฝั่งตรงกันข้าม
สีโอ้โหฝั่งนี้ครับสีฮวงจุ้ยสีเขียว
สีเขียวแน่นอน
เขียวมะนาว
คุณนิคิวคะมันมีปัญหาตรงกล่องเบรกเกอร์ตรงเหนือทีวีเนี่ยจะทำยังไงดีคะ
ครับ อือฮึ
เห็นไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะฮะก็กรุนะครับเป็นคล้ายๆกับกล่องนะครับปิดมันไว้เลยนะครับเป็นสีไม้เหมือนกับจงใจทำอ่ะนะฮะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็ทำเป็นชั้นนะครับวางของมาในด้านข้างนะครับคือไอ้เจ้าตัวเบรกเกอร์เนี่ยเราก็ทำบานพับไว้ให้เปิดเวลาที่เราจะปิดไฟหรืออะไรก็ตามนะครับได้เหมือนเดิมนะครับแต่
อ่า อืม
ครับ
ว่ามีชั้นข้างบนเนี่ยเอาไว้วางของประดับนะครับหรือว่ารูปกรอบรูปอะไรต่างๆนะครับส่วนด้านล่างนะครับก็ทำเป็นทีวี
ค่ะ
cabinet ครับผมไม่ต้องสูงมากนะครับ
อืม
อ่า
แล้วก็กว้างออกมาจากข้างหลังสักประมาณสี่สิบเซนก็พอแล้วนะครับ
ครับ สี่สิบเซนก็พอเพราะเดี๋ยวนี้ทีวีจอแบนนะครับ
จอแบนครับ
ใช
ไม่ได้ใช้ค่วามหนามาก แล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยมีสเปซมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช่ด้านล่างของทีวีคาบิเนตครับทำเป็นลิ้นชักซะหน่อยนะครับเอาไว้ใส่พวก
ครับ อืม
ดี วี ดี ต่างๆนะครับก็ดีมากเลยครับ
ดีเลยค่ะ
ใช่ครับ เรามาดูกันในห้องนอนบ้างดีกว่านะครับ
ครับ
ค่ะ
ในลักษณะของเส้นสายที่เราทำไว้นะครับจากห้องข้างนอกนะครับ
อืม
ที่มีกระจกอยู่ระหว่างกลางของโต๊ะนะครับเราก็เชื่อมเส้นตัวนี้เข้ามาในห้องนอนเลย
ครับ อืม
ตรงนี้ผมจงใจให้เกิดเส้นนำสายตาจากด้านนอกสู่ด้านใน
ครับ
นี่ก็เชื่อมมาเลยนะครับ เส้นนำสายตามา
ครับ
ตรงนี้เจออีกแล้วอีคิว เจอเสาอีกแล้วทำยังไง
นี่มัน เสาห้าหรือเปล่าเยอะ
เสา
เสานี่นะเรารอบนี้เราก็กรุมันอีกครับเราปิดทับมันอีกนะฮะด้วยกระจกเงานะครับผม
กลุอีกอ่าเอากระจกเงาเลยอ่านะครับเอา
ค่ะ
สวยงามนะครับ
กระจกเงาติดข้างบนเลย ช่วงด้านล่างนี่นะครับ เราก็ทำเป็นลักษณะของ side table นะครับทำเป็นลิ้นชักล้อเลื่อนเนี่ยดึงออกมาเก็บของได้ที่หัวเตียงนะครับ
ครับพี่ตุ้ม อืม
ส่วนด้านบนนะครับ ก็ทำเป็นตู้แขวนนะครับ และใช้อุปกรณ์เนี่ยในการโยกเปิดออกมา ถัดมาเนี่ยครับ เราก็ใช้ลามิเนตเนี่ยลายไม้เหมือนกันนะครับ
ครับ
กรุบริเวณหัวเตียง
อืม
และอย่าลืมนะครับ คลุมผ้าคลุมเตียงหน่อยนะครับ สีเขียวเนี่ยเราอาจจะเลือกสีเทาๆเป็นสีกลางนะครับแล้วก็ไปเน้นที่หัวเตียงหน่อย
ครับ
เอาสีอะไรดีครับ
อืม
ขอเป็นสีส้มสีเหลืองได้ไหมคะ
สีส้มหรือสีเหลือง อีคิวว่าไง
เอาส้มเลยดีกว่าครับเพราะว่าเหลืองมันมะนาวมาแล้วเราเอาเปรี้ยวให้สุดเลยนะ
ส้มเลยใช่ไหม
โอ
ฮะ
อ่า งั้นจัดให้
เค
เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะดู
นี่นะครับโอ้โห
อ่ะส้มมาแล้วครับ เป็นไงครับ ถูกใจไหมครับ และสุดท้ายนะครับ นอนได้ไหมอีคิว ถ้าเกิดไม่มีผ้าม่าน
โอ้ตายร้อนตายเลยครับเดี๋ยวนี้แดดนะครับหกโมงเช้านี่ก็เริ่มสว่างกันแบบเต็มที่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ แต่ถ้าผ้าม่านเป็นผ้าเนี่ยนะครับ อาจจะมีปัญหาว่า
ความสะอาดด้วยนะครับ
มันอาจจะมีความสะอาด เราใช้เป็นม่านไม้นะครับ
มีหลายเกรดให้เลือก
ตามแนวนอนนะครับ
อืม
มีหลายเกรดให้เลือกนะครับ
อืม
นี่เลย ถ้าไม่เอาเป็นไม้นะครับ
อ่าครับ
อันนี้ประหยัดเลย ใช้เป็นอลูมิเนียมอบสี
นี่ครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับเตียง
อ๋อเป็นมีเนียมค่ะ
นะครับ
คล้ายๆกับออฟฟิศแต่ว่าดู
ออฟฟิศหน่อย
อ๋อค่ะ
แบบว่า modern modern หน่อย
นะครับ
เป็นตัวนี้เข้มหน่อยดีไหมคะ
ครับนะฮะเริ่ม
ครับ สีเดิม
จะได้
ดู
เลยไหมอีคิว
เก็บฝุ่นด้วย
นี่ครับ
อีคิวเลือกสีเดิมเลยไหมเข้ากับไอ้สีไอ้ลามิเนตที่เลือกว่า
ใช่ครับมาที่อีกหนึ่งมุมนะครับเป็นมุมห้องครัวนะครับมุมนี้เนี่ยก็ถือว่าดีไซน์มาพอใช้ได้เลยนะฮะแต่ว่ามีหนึ่งอย่างต้องเปลี่ยนก็คือบริเวณมุมนะครับมันจะมีแบบเป็นช่องแสงของห้องน้ำนะครับแล้วก็มี
ครับ อืม กับชั้นลอย
ชั้นลอยนะครับวางอยู่ผมว่าเอาออกไปสักชั้นหนึ่งนะฮะ
อืม อืม
<laughs> ได้ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับเขียวมะนาวครับตัดกับสีน้ำตาลลายไม้ของพี่ครับภาพทั้งชั้นนี่นะครับก็จะมีคอนเซ็ปต์เหมือนกับข้างนอกเลยนะครับ
ครับ ครับ ถูกต้องแล้ว ใช่แล้วครับ ขณะเดียวกันเนี่ย ตู้แขวนเนี่ยจำเป็นอย่างมากนะครับขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ด้านล่างนะครับ ก็อาจจะตกแต่งด้วยพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆของเรานะครับ ไม่ใช่เป็นไมโครวงไมโครเวฟไปก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ
อืม
จะทำให้อุปกรณ์เนี่ยเสริมแล้วก็เติมเต็มได้
ครับ
หรือแม้แต่พวกแกนในการแขวนพวกตะหลิวทัพพีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
จะทำให้ครัวเนี่ยเล็กๆเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับ ผนังอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นผนังที่กั้นระหว่างห้องนอนกับส่วนครัวนะครับตรงนี้เนี่ยอยากเจาะช่องใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
เจาะดีไหมครับพี่ตุ้มอย่างนี้
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยพี่ตุ้มเห็นด้วยเลยการเจาะ
ครับ
ถ้าเราอยู่สองคนเราอาจจะใส่ผ้าม่านไว้หน่อยก็ได้
อือฮึ
ใช้ตัวผ้าม่านปรับแสงของเรานี่แหละ
ใช่ครับ
นะครับ เวลาอยากจะให้รู้สึกว่าเป็นความส่วนตัวหน่อยก็ปรับแสงเอา
ก็เปิด
ส่วนโต๊ะทานอาหารนะครับ ออกแบบเรียบๆนะครับทำเป็นชั้นนะครับ
อืม
ติดกับผนังไว้นะครับ แล้วก็เน้นให้สวยๆด้วยโคมไฟห้อยลงมา
ส่วนผนังที่เราเจาะนะครับเปลี่ยนสีใหม่นิดนึงนะครับเป็นสีแบบออกเทาโทนเทาเข้มนิดนึงนะครับเพราะว่าทำให้
อ่า
ดีเลยค่ะ
ดูแบบเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ modern ด้วย
ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับครับ
อ่ะสุดท้ายเรามาดูนะครับภาพรวมกันครับว่าห้องทั้งห้องนี้เป็นแบบไหนครับ
ครับ สำหรับทิปแรกในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรามาดูลักษณะของเส้นที่มันต่อเนื่องครับหรือ continue line เนี่ยนะครับเราใช้ลักษณะของความต่อเนื่องของเส้นของกระจกนะครับจากห้องรับแขกสู่ห้องนอนนะครับนอกจากจะทำให้เกิดความนำสายตาที่ต่อเนื่องกันแล้วนะครับแสงที่เข้ามาจากห้องนอนเนี่ยมันจะถูกกระจกตัวเนี้ยนำสายตาให้เข้ามาถึงห้องรับแขกได้ด้วย
ครับ อือ ครับ ครับ อืม ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าได้ทั้งไปและกลับเลยทีเดียวนะครับอืม
อือหือเป๊ะเลยนะครับ มาที่ที่ที่สองกันนะครับห้องธรรมดาที่มีผนังเปล่าๆไว้นะครับ
ทึบๆอืม
ทึบๆนะฮะบางทีนี่นะฮะมันก็ทำให้ห้องเราดูเล็กลงแคบลงอย่างไม่น่าเชื่อนะครับลองเจาะช่องดูครับจะใหญ่จะเล็กแล้วแต่เราเลยนะฮะเป็นช่องแสงนะครับติดกระจกไว้สักหน่อยนึงนะครับก็ทำให้ห้องคุณนะครับดูกว้างขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปทุบมันทิ้งแล้วครับ
ถูกต้องแล้วครับ อืม ครับ อืม ใช่แล้วครับ
เป็นไงครับความรู้สึกหลังจากที่เราตกแต่งห้องไปแล้วครับ
ถูกใจมากเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณรายการโชว์รูมมากเลยนะคะ
อืม
ขอบคุณคุณตุ้มกับ
ครับ
อิคคิว ที่ออกแบบได้โดนใจมากเลย โดยเฉพาะสี
นี่นะครับทีนี้แหละ โอ้โหสีเขียวมะนาวนะฮะ
<laughs>
นี่จริงๆแล้วเลือกเองด้วยนะครับเรียกว่าคุณจันเพญก็เก่งด้วยนะครับก็คือว่าสามารถเลือกสีที่ตัวเองชอบนะครับแล้วก็เอาสิ่งที่เราชอบเนี่ยใส่ไปในห้องของเราได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ซึ่งเป็นทำการทำธุรกิจก็ถือว่าเป็นสีที่แบบ